สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่อง อักษรต่ำและการผันวรรณยุกต์ที่พยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำ อักษรต่ำมี ยี่สิบสี่ ตัว ประกอบด้วย อักษรต่ำคู่ และอักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำคู่มี สิบสี่ ตัว ได้แก่ คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา และหอนกฮูก หลักการจำ อักษรต่ำคู่มีหลักการจำดังนี้ พ่อ แทนพอพานและพอสำเภา ค้า แทนคอควาย คอคน และคอระฆัง ฟัน แทนฟอฟัน ทอง แทนทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร และทอธง ซื้อ แทนซอโซ่ ช้าง
แทนชอช้างและชอเฌอ
ฮ่อ แทนฮอนกฮูก ท่องพร้อมกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ฮ่อ การผันวรรณยุกต์ที่พยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำคู่ อักษรต่ำคู่ผันได้สามเสียง ได้แก่ เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี ตัวอย่างการผันวรรณยุกต์ เสียงสามัญ ไค เสียงโท ไข้ เสียงตรี ไค้ อ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ ไค ไข้ ไค้ เสียงสามัญ ชาง เสียงโท ช่าง เสียงตรี ช้าง อ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ ชาง ช่าง ช้าง เสียงสามัญ แคน เสียงโท แค้น เสียงตรี แค้น อ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ แคน แค้น แค้น อักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำเดี่ยวมีสิบตัว ได้แก่ งองู ยอหญิง นอเณร นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และ ลอจุฬา หลักการจำ อักษรต่ำเดี่ยวมีหลักการจำดังนี้ งู แทนงองู ใหญ่ แทนยอหญิง นอน แทนนอหนู อยู่ แทนยอยักษ์ ณ แทนนอเณร ริม แทนรอเรือ วัด แทนวอแหวน โม แทนมอม้า ลี แทนลอจุฬา โลก แทนลอลิง ท่องพร้อมกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ งูใหญ่ นอนอยู่ ณ ริมวัดโมลีโลก การผันวรรณยุกต์ที่พยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำเดี่ยว ผันได้สามเสียง ได้แก่ เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี ตัวอย่างการผันวรรณยุกต์ เสียงสามัญ มา เสียงโท มา เสียงตรี ม้า อ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ มา ม่า ม้า เสียงสามัญ นำ เสียงโท นำ เสียงตรี น้ำ อ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ นำ น้ำ น้ำ จบลงไปแล้วนะคะ การผันวรรณยุกต์ที่พยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำ พบกันใหม่ในเรื่อง การผันวรรณยุกต์ที่พยัญชนะต้นเป็นอักษรกลาง อักษรสูง และอักษรต่ำ